สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์เก้า เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีคณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหารตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัท ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะทรงเข้าร่วมพิธีเปิด การประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก สองพันยี่สิบสี่ ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเฮงซุยเคส รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประสานงานนโยบายเศรษฐกิจ สาธารณรัฐสิงคโปร์ และนายลอเรนซ์ วอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตียวชีเฮน รัฐมนตรีอาวุโส และรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติ สาธารณรัฐสิงคโปร์ เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท และถวายพระกระยาหารกลางวัน นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิ สถาบันรีพับลิกพอลิเทคนิค มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบสิงคโปร์ และพิพิธภัณฑ์อารยธรรมเอเชีย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รองประธานกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์นำนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเฝ้าถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิ และศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าถวายทุนการศึกษาเพื่อมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์สำหรับพระราชทานแก่นิสิตระดับปริญญาเอกจำนวนหนึ่งทุน ต่อจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปมทองมาลากุลณอยุธยารองประธานกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์นำนิสิตนักศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คนเฝ้ารับพระราชทานทุนรางวัลเรียนดีมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ซึ่งเป็นทุนที่พระราชทานแก่นิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีด้านศิลปะสาขาต่างๆโดยผลงานของนิสิตนักศึกษาที่ได้รับทุนพระราชทานจะต้องมีความสวยงามสร้างสรรค์สื่อสารแนวคิดในการพัฒนาผลงานมีการจัดองค์ประกอบศิลป์แสดงให้เห็นถึงทักษะทาง
อย่างน้อยก็ เราก็เป็นรุ่นพี่ด้านศิลปะนะแล้วเราก็เข้าอกเข้าใจทุกคนนะคะว่า
ทักษะทางศิลปะ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย
การเรียนศิลปะเนี่ยนอกจากที่
โอกาสนี้มีพระดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา
เรารักมันแล้วเนี่ย ไอ เราก็เป็นรุ่นพี่ด้านศิลปะนะแล้วเราก็เข้าอกเข้าใจทุกคนนะคะว่าการเรียนศิลปะเนี่ยนอกจากที่ เรารักมันแล้วเนี่ย ไอ อุปกรณ์ มันค่อนข้างจะหายาก กับการที่เราต้องไปทำมาหาเลี้ยงชีพ แต่ว่าเข้าอกเข้าใจแล้วอยากให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจแล้วก็อยากให้ทุกคน เชื่อว่างานของเรา เนี่ยสามารถสร้างตัวสร้างอาชีพได้ แล้วทีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นายกิติคุณวรสรธรนิสิตระดับปริญญาเอกคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษามูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ รวมทั้งนางสาวดลพรเกษมโกศลศีลและนายธรรมรงค์รัตนแป้นซึ่งได้รับพระราชทานทุนและสำเร็จการอบรมเพิ่มพูนความรู้ทักษะขั้นสูงด้านการปักพัตราภรณ์ณสถาบันเมซองเลอซาจกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเฝ้าถวายรายงานผลการฝึกอบรมและแสดงผลงาน ทั้งนี้สถาบันเมซองเลอซาจเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงมากที่สุดทางด้านการปักพัตราภรณ์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด และมีผลงานการปักด้วยศิลปะชั้นสูงมากที่สุดในโลกซึ่งได้สร้างผลงานให้กับผู้นำแฟชั่นระดับโลก ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสองนาทีพระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำคณะผู้บริหารอธิการบดีมหาวิทยาลัยและนิสิตนักศึกษาจำนวนห้าคนเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษาด้านศิลปะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้ผู้แทนพระองค์มอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันนี้ที่กองงานส่วนพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ส่วนแยกวังสุโขทัยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์มอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนของโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์และโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารจำนวนสิบโรงเรียนโรงเรียนละสิบทุนพร้อมมอบอุปกรณ์กีฬาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติประกอบด้วยโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนึ่งอุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสามฉะเชิงเทราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนบ้านเวียงฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีโรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นโรงเรียนห้วยบงวิทยาอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาโรงเรียนบ้านท่าค้ออำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดโรงเรียนอนุบาลหนองกี่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์และโรงเรียนบ้านเขานาในอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากนี้โปรดให้แผนกสัตวบาล เก้าศูนย์สี่ เชิญอาหารสัตว์พระราชทานไปมอบแก่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีสถานสงเคราะห์บ้านสุขใจหมาจรจัดป้าเกตจังหวัดฉะเชิงเทราสถานสงเคราะห์มะหมาบ้านป้ามณีจังหวัดปทุมธานีและวัดดอนกระดี่จังหวัดอ่างทองด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินเข้าเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สำนักพระราชวังขอแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินเข้าเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามจากเดิมที่เดินเข้าทางประตูวิเศษชัยศรี และเดินเข้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามทางประตูฤาษีเป็นเดินเข้าทางประตูมณีนพรัตน์และเลี้ยวซ้ายไปผ่านประตูอัตโนมัติหรืออีเกตเพื่อเข้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ